One day with บี บี กลับมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้น
อย่าไปจับนะ
พ่อบาสอะเอาหมดนะไหนขอดูนิ้วหน่อยโชว์หน่อย
ที่แต่งหน้าเอามาหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนคือนานาพานะคะ
นี่มันต้องอย่างนี้ สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ One day with บี บี กลับมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ไหนน้องบีบีโชว์ก่อน มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้น ใครทำให้หนูบีฟ้องเพื่อนๆเลย
อาบมาตัดเล็บที่มือหนูอ่ะ
แล้วโดนอะไร
โดนตัดเล็บ
โดนตัดเล็บหรอ แล้วมันโดนนิ้ว มันโดนเนื้อนิดนึงใช่ไหมมันบวมอยู่ไหน
อย่าไปจับนะ
โอเคได้ค่ะ
เอาพลาสเตอร์มาหน่อยได้ไหมอ่ะ
เด็กมีพลาสเตอร์ไหมคะ
เดี๋ยวหาให้ค่ะ
ก็บอกตรงนะว่าวันนี้ไม่ได้มาธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
บีบีอะชอบห้องโกบิวไหม
ชอบพี่
ทำไมถึงชอบห้องโกบิวเครื่องสำอางเยอะใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วโตขึ้นบีบีอยากเป็นอะไร
หนูอยากเป็นวัยรุ่นน่ะ
ทำไมอยากเป็นวัยรุ่นน่ะ
อยากเป็น
เออเหรอ เดี๋ยวโกจะมาสอนการเป็นบตบกโอเคปะ
ใช่
บตบกคืออะไรปะ Beauty Blogger คือคนที่แต่งหน้า เดี๋ยวโกจะถ่ายทอดการแต่งหน้า แล้วก็ถ่ายทอดเครื่องสำอางให้บีบีโอเคปะ
ได้
โอเคบีบีชอบแต่งหน้าอยู่แล้วนี่ เวลาบีบีนะเข้าห้องโกบิวนะ โอ้โห เครื่องสำอางให้ปังเลยนะ glitter อ่ะใช่ไหมบีบีชอบห้องโกบิวสุดคืออะไร glitter ปะ
เตอใช่
glitter กับอะไร tattoo
เคทู
เฮ้ยวันนี้เราแต่งตัวเป็นนี่กันปะ
อะไรอ่ะ
สักๆกันปะแต่งหน้าเป็นสาวพังเอาปะ
ไม่เอา
ทำไมอะเพราะว่ารักสาวพังเหมือนพี่วงนี้ไง พี่ทรงอย่างแบดไงเอาปะเขาเป็นแนวพัง
ไม่เอา
ที่เขาสักๆอ่ะเอาปะทำไมอะคะ
ไม่เอา
บีบีร้องทรงอย่างแบดเป็นปะโกร้องเป็นนะอยาก
ส่งยังเบสได้อย่างไร
อุ้ยพัตเตอร์
อุ๊ย ปัตเตอร์บี
พัตเตอร์มาแล้ว
เจ็บแบบดีๆนะระวังเจ็บเลือดไหลนะ
ไหนขอดูนิ้วหน่อยโชว์หน่อย
ไหนไหนดูแผลแผลอยู่ตรงไหนนี่
โอ้โหมามาตัดเล็บ
ไหน
คือเฮียเปิดประตูเข้ามาแล้วพูดอะไรปะบิวฝากหน่อย อะไรเป็นช่วงที่แบบเด็กร้องอะลูกร้องแล้วเอามาฝากเราอะเข้าใจปะ
หายหูเล่นหูเล่นตา
บีบีโกอะรอบีบีมาแต่งหน้ากับโกนะโกเลยไม่แต่งนะนี่โกรอถึงทุ่มครึ่งเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็รอบีบีมาแต่งหน้าด้วยกันไง แต่งหน้าคอนเซ็ปต์อะไรรู้ปะทรงอย่างแบด
วันนี้เหรอ
ใช่ ดีปะ
ทรงอย่างแบด
เออเขาชอบ
ส่งยังแบ
อ้าวไป
แค่อย่างก่อน
แซดอย่างบอย
เออไม่อินเดอร์ชาเบฟอ
อินอย่างชายแบดบอย
จ้าจ้า
เอาไปโดน
โทพอหนุ่มแบด
อาย
บอย แบดบอ
อันนั้นเรียกกรีด
อย่าง
ยทรงอย่าง
ลูก
ยังไง
แบดแซดอย่างบอย
แค่อย่างก ก็เปียจะได้แต่งหน้าไหมอ่ะ
ก็ขอแต่คิดก่อนได้ปะ โอ้โห นี่เดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นอันนี้กันก่อนไปแต่งหน้าบีบีชอบป้อนข้าวโกบิวอ่ะลองป้อนดิลองป้อน
อีกแล้วนะอีกแล้วใช่ไหม
จำลองเหตุการณ์ไม่หนูไม่กินผักหนูไม่กินผักแม่
กิน
โอเคหนูกิน อืม
ไม่ได้กินเลย กินโค้กต่อ
อืมสดชื่น
ยังไม่ได้กิน
<laughs> พูดชัดมากอ่ะอ่ะแม่หนูเอาข้าวโพดแม่หนูเอาข้าวโพด
อ่ะ ทำเล็กๆนะ
ได้คำเล็กๆค่ะแม่ป้อนหนูเลยนะ อ้ำอ้ำอ้ำ
ยังไม่ได้กิน
กินแล้วแม่อร่อยมากแม่มันหก เวลาป้อนแล้วไม่กินบีทำไงปะบอกให้กิน
<laughs> จริงเหรอลูก
ไปไปแต่งหน้าดีกว่าปะ
เอาไปบ้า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 
รีบเลยนะน่ะรีบเลยนะน่ะเพราะว่าอะไรป่ะชอบแต่งหน้า
ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันข้างเธอนะ
เฮ้ยได้ดิ
ว้าว อ่าเปิดไฟ
เอาใช่คอ
โอ้เอาสร้อยเหรอลูก
อันนี้เอานี้เอานี้
โอเค อุ้ยสวยนะอู้ห
ไม่ได้
ู
ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะพ่อ
อันนี้มันด้านอันนี้มันด้านหลังลูกถ้าด้านหน้าก็เอาไว้เขียนเห็นไหมแล้วก็เขียนได้เห็นไหมนี่ไงแต่ด้าน
ไหน อันนี้ด้านหลังทำไมมันเป็นแบบ
ด้านหลังเขาก็ไม่ได้ให้เอาไว้เขียนไงเขาเอาไว้ให้พวกปักปักปักหมุดอะแปะแปะกระดาษอย่างเงี้ยได้
อะไร
ใช่
เจ๊กเดี๋ยวดูนี่นะ
เห็นไหม โอ้โห
อื มทำไมอ่ะ
เต้นรอกบบิวเนี่ย
โต๊ะเครื่องสำอางของกูบิว
ดี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สนุกเขาแล้ว มานั่งก่อนมานั่ง
เอาวันนี้อ่ะ
อ่าเริ่มแล้วครับ
อยากเอาวันนี้อ่ะ ไปนะ
ได้เลยมันไม่มีปัญหาสำหรับบีนะมาบีขั้นตอนที่เราจะแต่งหน้านะอันดับแรกโกจะให้บีทำอะไรรู้ป่ะให้บีบีเลือกแปรงก่อนเลยลูก
ไหนอ่ะ
เลือกแปรงเลยลูกอย่าทำพังนะแปรงโกอ่ะมันแพงลูก
ไหน
อ่ะเอางี้บีบีรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะแต่งหน้าเราต้องลงอะไรก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอก
ผิว
เฮ้ย ใครสอน
กวิว
โกบิวพูดตอนไหนโกบิวยังไม่ได้บอกเลยบีบีรู้ได้ไงว่าลงผิวบีบีรู้ว่าอันนี้คือผิวเหรอ
ใช
เก่ง่มาก แต่ว่าก่อนที่โกจะลงผิวโกต้องทำอะไรอ่าก่อนที่โกจะลงผิวโกต้องทำอะไร
ปล่อยมา
อ่ะก่อนแต่งหน้าปกติโกชอบกินอะไรก่อน
ชอบกินบอนดี้
เอ อเพราะว่าบอนดี้
มันสุขภาพแข็งแรง
อ่าแล้วก็สโลแกนของเขาคือ
วันดีจีรีมาประโยชน์
โอ้โห บีบีไปเอาพินัยกรรมมาลูกเดี๋ยวโกเซ็นสมบัติให้
อะไรอ่ะ
โกเซ็นสมบัติให้เอาไหม
อ่ะใช่
คือลูกอ่ะไม่เอานะแต่ถ้าพ่อได้ยินพ่อเอานะพ่อบาสอ่ะเอาหมดนะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้น้องบีบีลงผิวไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบิวจะกินบอนดี้ก่อนนะเพราะว่าต้องเติมคอลลาเจนให้กับผิวเวลาโกชอบให้ผิวชุ่มชื้นจากภายในไง งงครับงงครับ อ่ะระหว่างนี้บีบีดูดูดูหน้าของตัวเองก่อนค่ะว่าอยากแต่งเป็นแนวไหนอ่ะดูถือเลยค่ะ อันนี้ยกให้น้องบีบีเลย อือหือสองซ้ายสองขวาอยากแต่งเป็นแนวไหนคะสีอะไรโทนสีอะไร
สีนี้
สีชมพูเหรอ
ใช่ อาที่แต่งหน้าเอามาหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิมา
เอาอ่ะอ่ะ
นี่โกเลื่อนมาให้แล้วนี่เห็นไหมมีทุกอย่างเลยนี่อ่าโกเลื่อนมาให้แล้วเครื่องสำอางเนี่ยอ่ะเริ่มแต่งหน้าเลยนะคะโกมี choice ให้เลือกสาม choice
อะไร
ต่างคนต่างแต่งหน้าหรือแต่งหน้าให้กันหรือแต่งหน้าแข่งกันเลือกหนึ่งสองสาม
สองหนึ่งสองสามสี่
เริ่มแล้วครับอันนี้คือทำอะไรคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะอันนี้เขาเรียกว่า eyeshadow palette อ่ะลองพูดสิ
ไอเอล่าอาเด
I R O R S โอ้โหตั้งใจแต่งมาก
เฮ้ย
นี่นี่นี่คุณแทบไม่ต้องทำแบบนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวว่าการแต่งหน้าเราต้องมีกระจกค่ะนี่
เอ๊ะ
จบไหมแล้วเวลาแต่งหน้ากับกล้องเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรไหมคะบีบีกล้องอยู่ตรงนี้เราเราจะไม่สามารถเอากระจกปิดหน้ากล้องได้เพราะเพื่อนๆจะไม่เห็นเราการที่เราจะเป็นบตบกเราต้องเอากระจกลงมาต่ำๆอย่างนี้เออเพื่อที่ได้เห็นหน้าเราเต็มๆอ่ะเริ่มนี่นี่เฮ้ยเขาเรียนรู้เร็วเหมือนกันนะเฮ้ยจริงปะเนี่ยบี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 เรียนรู้เร็วมากภูมิใจอ่ะบีโอ้โห มาของโกนะคอนเซปต์อะไรรู้ปะ
เจ๋
สวยของโกคอนเซปต์อะไรรู้ปะทรงอย่าง bad เฮ้ยได้ว่ะโตขึ้นมาตลกแน่นอนเด็กคนนี้มา
แต่งหน้าตัวหญิงดีกว่า
อ่าแล้วแต่คุณค่ะเพราะว่าแต่งกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆโหวตนะ คลิปนี้จะให้เพื่อนๆโหวตด้วยนะว่าใครชนะถ้าใครชนะได้สมบัติ
เบิดอะไรอ่ะ
สมบัติจากโกบิวถ้าโกบิวชนะบีบีต้องเอาสมบัติพ่อบีบีมาให้โกให้หมดโอเคป่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่า
รองพื้น
รองพื้น
ใช่รองพื้นเอาไว้ลงผิว
หนูก็มีเหมือนกันนะนี่
อ่าใช่แล้วเราต้องทำอย่างนี้ด้วย
ไหน
เวลาที่เราจะแต่งหน้าโชว์เพื่อนๆเราต้องทำไงป่ะเราต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเราใช้อะไรอ่ะถือก่อนอันนี้เราใช้เป็นของ Rare Beauty นะอ่ะเราก็ต้องโชว์เพื่อนๆก่อนทำมืออย่างนี้อ่าใช่ทำมืออย่างนี้วันนี้จะมาใช้รองพื้นนะคะ
ใช้รองพื้นนะคะ
ของ Rare Beauty ค่ะ
ของเรียเบอร์ตี้ค่ะ
อ่า โอเค สอนง่ายมากเลยนะ อันนี้บีบียังลงผิวไม่ได้เพราะบีบียังเด็กอยู่เห็นปะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันแบบอาจจะแพ้ได้เพราะเราผิวเด็กเพราะฉะนั้นเราลงแค่สีที่เด็กใช้ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้น
โปรเบลใช้ได้ทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมโกบิวใช้ได้รู้ไหมเพราะว่าผิวโกบิวอ่ะบิวโกบิวอายุแบบเป็นวัยรุ่นแล้วอ่าเป็นวัยรุ่นแล้วก็จะแบบว่าผิวก็จะรู้สึกว่าแบบตอบยังไงดีวะ คือโกคือโกบิวอะโตแล้วใช่ป่ะแล้วผิวโกบิวอะแข็งแรงผิวแบบมันโตเต็มวัยอะบีบีรู้จักคำว่าโตเต็มวัยไหมวัยรุ่นอะ
รู้จัก
พอบีบีเป็นวัยรุ่นนะบีบีจะใช้ทุกอย่างได้เลยนะป่ะแต่พอทีนี้เราเด็กอะผิวเรามันแบบ sensitive อะผิวเรามันจะแพ้ง่ายเห็นป่ะอย่างบีบีโดนอะไรนิดหน่อยมันก็จะผื่นขึ้นใช่ไหม แต่งเลยค่ะหวานหวานน้ำตาลเรียกพี่อ่ะเชิญทรงยางแบดเอ้าแซดยางบอยอ่ะตั้งใจมากเลยอ่ะกูบิวก็ตั้งใจนะเนี่ยเฮ้ยคือไม่ชินเลยนะทุกคนแต่งหน้ากับเด็กอ่ะอันนี้คือไปถอยมาจากไอ้นี่เลยนะเกาหลี แบบเออเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันต้องมีอ่ะบีบีส่องอะไรลูกส่องกบเหรอ เห็นกบไหม
ไม่เห็น
นี่วางตรงนี้อ่าวางตรงนี้แล้วแต่งอ่ามองเลยมันจะได้ไม่เมื่อยไงลูกบีบีโตขึ้นอยากเป็นวัยรุ่นแบบไหน
ไหน อยากเป็นวัยรุ่นแบบเหมือนโกบิวอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะอยากเป็นวัยรุ่นแบบโกบิวเหรอทำไมอ่ะทำไมอยากเป็นวัยรุ่นแบบโกบิวอ่ะบี
ว้าวสวยมากเลย
ใช่นี่นี่นั่งก่อนเลยมี glitter
แล้ว
เขาชอบอะไรที่เป็นเจ้าหญิงนี่ใส่อย่างงี้มานั่งก่อน
อัน
เฮ้ยคือเจ้าหญิงบีอ่ะดูดิกล้องดิไปต่อค่ะเพื่อนๆอย่ารอช้า บีบีรู้ป่าวว่าโกโก้อ่ะไม่ได้แต่งหน้าในช่องมานานมากนะช่องเนี้ย Bew Varaporn อ่ะเพราะว่าโกเอาแต่ทำคลิปเล่นเกมไปเที่ยวนะแล้วโกก็รีวิวอะไรต่างๆไงเช้านี้อะไรอย่างเงี้ยบีบีก็ถามไปดิทำไมบีบีชอบดูคลิปแต่งหน้าโกบิวอ่ะเห็นมาม่าบอก
หนูชอบดูอ่ะ
ทำไมอ่ะตลกเหรอ
ใช่ อ่ะเสร็จแล้วสวยไหม
สวย
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
ขอดูหน้าหน่อยได้
นี่ไงนั่งดินั่งนั่งก่อนนั่งก่อนบีบีอยากได้อะไรบอกโกบิวเดี๋ยวโกบิวหยิบให้บี
อืม
โกทำคลิปสีม่วงนะบีบีจับตาดูให้ดีนะนี่คือมาสคาร่า นี่โชว์เพื่อนๆม่วงยัง ม่วงแล้ว โอ้บีบีเห็นความแตกต่างไหม อันไหนสีม่วงข้างไหน เออถ้าบีบีตอบข้างซ้ายคือฮาเลยนะเอางี้บีบีอยากให้โกแต่งหน้าลุคอะไรวันนี้โกจัดให้เอามา
ทรงอย่างแบด
ความหมายของทรงอย่างแบดอะคืออะไร
ทรงอย่างแบดเจอย่างไกเธอไม่อินเหนือชาแบดบอย
บีบีรู้ป่ะ
บอย
ความหมายของทรงอย่างแบดคืออะไรรู้ไหมลูก คืออะไรรู้ไหม
บอย อย่างแบด
คือเหมือนลุคอะดูแบบ ลุคดูแบบว่าลุคดูแบดอะ
สวยดีนะ
อ่ะไปแล้วนะเพื่อหลานไปครับเพื่อนๆทรงอย่างแบดใช้สีม่วงนะใช้ palette สีม่วงของ อี ทู บี นะคือช่วงเนี้ยทำอ่าห้องแต่งตัวใหม่ก็เลยเครื่องสำอางแบบค่อนข้างหายไปเยอะอยู่ก็คือหายไปอยู่ห้องนู้นนะทุกคนเดี๋ยวจัดเต็มเลยนะปีนี้แต่งนงแต่งหน้าเพราะว่าย้ายห้องอยู่กำลังทำออกแบบเสร็จแล้วห้องแต่งตัวนี่เข้าทางแล้วทรงอย่างแบดอะ
สวยไหมอ่ะ
สวยที่สุดแต่ก่อนโกชอบพังๆอะบิรู้ใช่
รู้จะพังพังทำไมล่ะ
ก็ทรงอย่างแบดไงเนี่ยดูดิเห็นปะ ลุคทรงอย่างแบดจะเป็นประมาณนี้คือแบบเป็นแบบพังๆอะพี่ที่พี่เขาทำอะเอาด้วยไหม
อยากรู้แค่โกบิว
อ่าได้เดี๋ยวก็แต่งให้ดูข้างนึงโอเคปะบีบีจะได้เห็นความเปรียบเทียบเห็นปะเห็นยังอันไหนข้างไหนทรงอย่างแบด ใช่ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับจับตาดูให้ดีครับนี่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 มาแล้ว นี่แบดยังแบด มียิ้มแบบอารมณ์จ้ออะทำไมอารมณ์จ้อใส่โกบิวอะสีนี้น่ารักสีนี้น่ารัก ทาลองทาที่มือก่อนถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะเหมาะกับสีอะไรไหมเราทาเราทาหลังมือก่อนลูกอ่านี่ชอบไหมสีเหมือนบาร์บี้เลยอะ
ตรงไหน
I'm a Barbie girl I'm a Barbie world I'm not plastic
หนูถูได้ไหมอ่ะ
ถูได้แตะนิดเดียวนะเรามาแตะแก้มได้ค่ะอันนี้
อุ๊ย เบื่อเลยอ่ะ
ไม่เปื้อนนะเราเอามาทาอย่างนี้ดิเนี่ยดูนะบีดูนะอย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยอย่างนี้ เห็นปะถูเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่อยๆแทบแทบอะเห็นปะสวยยัง
แล้ว
บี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 แต่งหน้าบีบีต้องดูกระจกด้วยลูก เนี่ย แล้วก็คือไปแตะสีชมพูบาร์บี้ของหลานกลายเป็น bad bad บาร์บี้เลยนี่เกลี่ยง่ายอย่างกันนะนี่พาดผ่านนะคะสไตล์ เหมือนเวลาผิวบิวเราก่อนค่ะ
I'm a Barbie girl, it's Barbie girl. I'm magic and fancy and Barbie girl and Barbie girl. I'm magic and magic.
บีรู้ป่ะทุกคนรู้ป่ะว่าบีหรืออีร้องเพลงหนึ่งได้ด้วยบีบีร้องเพลงอะไรได้รู้ไหม
ส่งยังเบส
ไม่ใช่ไม่ใช่คิดซิคิดซิคาปูชิโน่อ่าใช่ไหมเอสเปรสโซ่อ่ะเริ่มเลยไป
อาราบิกา
อ่า
เลมาตะ
เอา
อะไรกีนะชาชาชาเบรีเกลเกลนะ
เฮ้ยเอาตรงป่ะบางอย่างที่เราซื้อมาในวันนั้นเราจะได้ใช้ในวันนี้ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ใช้ลิปสีดำเพราะว่าหลานขอทรงอย่างแบดแบดยังชอบไหมอ่ะ
ชอบ I got the shoe I got the red
เพลงเยอะนั่นเดี๋ยวนี้
yes
ทรงอย่างแบดแซดยังบอย
ทำเลยอ่ะ
<laughs> ดำเลยดิ
ทำปีเลยอ่ะ
อ้าวก็บีบีขอไม่ใช่เหรอบี เสร็จแล้วเนี่ย เหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไรอ่ะ
อ่ะให้ทายเหมือนอะไร เจกมานี่เจกมานี่ก่อนเจกถามทำอะไรกัน
อุ้ย
เด็กทำอะไรเมื่อกี้อ่ะ
จิกอยู่ข้างล่างไงลูกใช่
แล้วป๊าป๊ามายังอ่ะ
มาไม่มา อยากให้ป๊าป๊ามาไหมอ่ะ
ไม่อยากให้ป๊าป๊ามา
ไม่อยากเหรออยากอยู่กับกูบิวเหรอลูก
อ๋อถามป๊าป๊ามายังคือไม่อยากกลับใช่ไหม
<laughs>
อยู่โกไหมเป็นลูกโกไหม
อุ้ย
เป็นลูกโกบิว
ทำไมปากมันไง
บีบีบอกขอทรงอย่างแบด
อ๋อ
อืมแล้วพอเสร็จปุ๊บบอกมันผีอะ
เป็นสายพังเหรอ
บีบอกมันผีเลยค่ะ
เออบีบีชอบนี่ ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลงทรงอย่างแบดกันโอเคปะ
บีบีเป็นเจ้าหญิง
ใช่เจ้าหญิงทรงอย่างแบดเนาะ
เป็นเจ้าหญิงบาร์บี้เกิร์ล
โอ้ยแล้วโกบิวอะอะ
บีเป็นต่งยางแบด
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมโกอยากเป็นเจ้าหญิงบ้างไม่ได้หรอ ทำไมอะหน้าโกไม่เหมือนเจ้าหญิงหรอ หน้าเหมือนอะไร
หน้าเหมือนทรงอย่างแบด
ที่มาของกันซีนเพื่อนไปไหนอะ
ไปลูก
เอ้ากูกำลังจะเล่น
แล้วเจ้าหญิงอะ
กูกำลังจะเล่นดนตรีทรงอย่างแบดเลยนะ
เล่นดนตรีทรงอย่างแบดข้างล่างไง
ให้พี่นั่งรอกูดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวนั่งตรงนี้นั่งนี้ไหมแป๊บเดียวหาอะไรเล่นแล้วนี่นี่อันนี้คือแบบประมาณนี้เลยเวลาขึ้นห้องมาจะเป็นประมาณนี้เลยเขาจะยกออกมาประมาณนี้เลยเฮ้ยอันนี้คือนี้นี่นะที่ติดแมสบีเบียวปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือกิฟหมูของกู กิฟหมู เอามาแต่งหน้าลูกกิฟไงเนี่ยกิฟหมูงงงงดีงงคือที่ชอบโกบิวเพราะว่าห้องโกบิวมีของแปลกๆเยอะก็เลยชอบ มีตั้งเยอะนะเอานี้ไหม
อะไรอ่ะ
เขาคือแผ่นแปะหน้ากากเวลาบีบีใส่หน้ากากอนามัยอ่ะแล้วแปะแล้วมันจะหอม
หนูตีกลอง
เออ
เอาเป็นคนตีกลองนี่
อ่าโอเคมา
นะโอเคนะ
โอเคปะพร้อมยังไป let's go รวบรวม
คนนี้และตรงไทย ไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ
ตีกลองตี
คนนี้ ดูไว้ อยากให้
ไม่ร้องเหรอ
มาพบเธอ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
อ้าว
ทรงยัง
sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย ไม่ร้องอ่ะ
แม่หนูมีตีกลอง
อ่ะเหรอ เธอไม่อินฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอลง ทรงยัง bad sad ยัง boy เออตบมือให้เจคหน่อยค่ะ ขอบคุณเจคก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วาดไว้เนี่ย
ได้
แน่
ชอบ
วาดไว้อะไรอ่ะ
ที่เธอเคยบอกฉัน
เอาไหม
ได้
โอเค
อ่ะได้ด้วยนะอ่ะได้
อ่ะได้
อ่ะได้
อ่ะได้ก็ไปเด้
แม่เพลงนี้อ่ะ
แม่เพลงนี้เธอไม่ได้ฟัง
เน่เน่เน่
อุ้ยได้นะ เน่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 
เป็นการทำให้เสียงมันแบบ
เน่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 
เปิดโพรงจมูก แม่เพลงนี้
ที่เธอเคยบอก
เน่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  เน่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  ลง
เด็กสู้ๆเหอะ
เด็กสู้ๆเหรอ เจอคนสุดท้าย
ตอนที่ดูรูปถ่าย ไป ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ บอกฉันอย่าร้องไห้ อย่าให้เธอใจเอา
ที่วาดไว้
ด้วยกัน อย่าให้ฉันต้องฝันคนเดียว คือปกติมันเป็นเพลงที่เขาชอบมากเลยนะแต่เขาไม่ร้องไม่เล่น
ไหนบอกอ่ะได้ไง
เอออ่ะได้ไง
บีบีไหนบอกอ่ะได้อ่ะอ่ะได้อยู่ไหนอ่ะได้
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเลยปะบ๊ายบายละ
ไม่เอา
เอาเอาไหมอ่ะ
อ่าจะเอาต่ออยากฟังเพลงเหรอเยี่ยม
โอเคบ๊ายบายก่อน
อ่ะบายบายก่อน
ยังไม่บายบาย
อ้าว
<laughs> ยังไม่บายบาย
บาย ไปก่อนแล้วทุกคน One day with บี บี นะคืนนี้เราก็พักผ่อนกันแค่นี้และสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ พาไปบีบีไปทำอะไรอีกก็บอกได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บาย
บาย
ไปดิไป
บาย
บาย
ปิดกล้องให้โกด้วย
ปิดกล้องด้วยปีป่ะ
ไปเนี่ยไปดิอ๋อคือทำไมไม่ปิดเหรอไปดิปิดเลย
อ่ามาปิดเหรอ ปึ๊บ
ไม่ใช่เลนอยู่นี่ลูกเลนอยู่นี่นี่มันจอ
ปิดตรงกลมๆมาลูก
หนึ่งสองสาม ติ้ง
เออ
<laughs> เก่งมากเลยอะ